สวัสดีค่ะชาวธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำได้แก่ชาวราศีมีน กรกฎและพิจิกนะคะ เราจะมาเปิดไพ่ดูลักษณะเนื้อคู่แบบละเอียดของชาวธาตุน้ำนะคะว่าเนื้อคู่ของคุณนะคะมีลักษณะแบบไหนนะคะ เป็นใครคนที่จะได้ลงเอยกับชาวธาตุน้ำนะคะ ขอดูลักษณะเนื้อคู่แบบละเอียดนะคะของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกหน่อยค่ะ ชาวธาตุน้ำเนื้อคู่ของคุณนะคะ เขาคือ ชึบ โอ้ คนที่จะเข้ามาเติมเต็มให้ชีวิตของคุณนะคะ มีความสุขสบายมากยิ่งขึ้น เป็นคนที่ยอมรับเอาใจใส่กันและกันนะคะ ยอมรับในตัวตนที่แท้จริงของกันและกันได้นะคะ และ อู้ วนกลับมา เอาละสิ <laughs> วนกลับมานะคะ และฟ้าหลังฝนค่ะ โอ้ ชาวธาตุน้ำดีมากๆเลยนะคะ เนื้อคู่ของคุณนะคะ เป็นคนที่จะเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของคุณ เขาจะวนกลับมาเป็นดั่งฟ้าหลังฝนของคุณ พอจะนึกออกหรือยังเอ่ยนะคะ ว่าคุณเจอคนคนนั้นหรือยังนะคะ ขอไพ่ทาโร่นะคะ บอกหน่อยนะว่าลักษณะเนื้อคู่นะคะ แบบละเอียดเลยนะ ที่ชาวธาตุน้ำจะได้ลงเอยนะคะ ในชาติภพนี้นะคะ เนื้อคู่ชาวธาตุน้ำเป็นใครคะ ชุบ ชุบ โอ้ สิบถ้วย เป็นครอบครัวค่ะ อาจจะคน เอ่อ เป็นคนที่เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน อ่า เอ วนกลับมานะคะ เป็นครอบครัวกันมาก่อนนะคะ เริ่มมีสัญญาณที่ดี อุ้ย ไพ่แบบ เขาคอนเน็กถึงกันมากๆเลยค่ะ เนี่ย ไพ่เติมเต็ม ถ้าสิบถ้วยนะ เป็นความเติมเต็ม ความแบบ เต็มอะ ได้ แล้ววนกลับมาก็นี่ก็สองเหรียญอีก โอ้โห ชาวธาตุน้ำ เป็นปีที่ดีมากๆเลยค่ะ ที่จะได้เริ่มสร้างครอบครัว หรือหากใครที่ เอ่อ เป็นครอบครัวที่ห่างกันไป หรือมี มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นนะ รับรองว่าหลังจากนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำ คุณจะได้รับการเติมเต็ม การเยียวยานะคะ การดูแล การวนกลับมาแบบฟ้าหลังฝน เห็นสายรุ้งที่สดใสเนี่ยเห็นไหมคะ งดงามมากๆเลยนะคะ มีใครบางคนนะคะ เขาอยากที่จะวนกลับมา เยียวยาหัวใจคุณ มาเติมเต็มชีวิตให้คุณนะคะ อืม โอ้โห บอกเลยนะคะว่าจะมีคนมาตามง้อคุณค่ะ ไพ่ห้าเหรียญ ไพ่แห่งการตามง้อได้นะคะ เพราะว่าเขาขึ้นมาต่อกับสองเหรียญแล้วก็สิบถ้วย ต้องอ่านว่าเป็นเรื่องการตามง้อเลยนะคะ อืม แต่ถ้าเป็นเรื่องการเงินขอเตือนนิดนึงว่า อย่าเพิ่งให้ใครยืมเงินนะช่วงนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ให้ระวังนิดนึงเรื่องธุรกิจก็ลงทุนแค่พอดีพอดีนะคะ เอาละไพ่เดท เห็นไหม คนที่เคยจบกันไปแล้ว คนที่เคยเป็นครอบครัวกัน เคยคุยเรื่องมั่นหมายแต่งงาน หรือคนที่เป็นสามีเก่าภรรยาเก่าของคุณนั่นแหละนะ คือเนื้อคู่ตัวจริงที่แท้จริงของคุณค่ะ คนคนนี้ เขาจะวนกลับมาในชีวิตของคุณนะ เขาอยู่ไม่ได้นะคะ ถ้าไม่มีคุณ เขารู้สึกผิด เป็นความที่อยากจะเข้ามาเติมเต็ม เข้ามาเหมือนประมาณว่าเยียวยาหัวใจคุณในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดไป และหากใครนะคะยังไม่เคยมีครอบครัวมาก่อน คุณอยู่เป็นโสดมา มีโอกาสมากๆเลยนะคะ ที่คุณจะได้คู่เป็นคนทางไกลค่ะ เป็นชาวต่างชาตินะคะ เพราะอะไร ไพ่เดทคือไพ่ของชาวต่างชาติได้ คนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็ได้นะคะ ไพ่เดทคือการเขาเคยเลิกลามาก่อน เคยจบ เคยมีครอบครัวมาก่อน เพราะว่าไพ่เริ่มต้นเป็นไพ่สิบถ้วย ชาวธาตุน้ำที่ยังโสดนะคะ เนื้อคู่ของคุณเนี่ยนะคะ เขา เป็นคนไกลค่ะ เป็นชาวต่างชาติ เป็นพ่อม่าย เป็นแม่ม่าย แบบนี้เลยนะคะ เขาจะ คุณอาจจะเคยเจอกันมาแล้ว แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ อาจจะเคยพบเจอกัน เพราะมันมีไพ่วนกลับมาเนาะ หรืออีกกรณีหนึ่งคือเป็นคนรักในอดีตชาติของคุณนะคะ เขาจะกลับมานะคะ วนกลับมาแล้วก็ทำให้ชีวิตของคุณหลังจากนี้ตลอดไปนะคะ มีแต่ความสุข ความสบายใจ ความสมหวัง และ The World อุ้ย มีโอกาสมากๆเลยนะคะ ที่จะได้ท่องเที่ยวนะคะ คนโสดเนี่ยรับรองเลยคุณได้แฟนต่างชาติชัวร์ ชัวร์มากๆ หรือมีโอกาสที่จะได้ move ออกไปทำงานที่ต่างประเทศด้วยนะคะเนี่ย คนคนนี้นะคะ เขาเนี่ยเป็นคนที่ ยอมรับและเข้าใจ มองโลกตามความเป็นจริงนะคะ ไม่ ไม่ใช่คนที่เข้าใจยากอะนะ รับรองเลยว่าเนื้อคู่ของชาวธาตุน้ำนะคะ มีแต่ความสบายใจนะคะ แล้วก็คือเป็นอะไรที่มองแล้วนะคะ เหมือนกับเป็นความผูกพันที่มี ระยะเวลานานอะนะ เพราะมันเป็นไพ่เดทแล้วก็ The World มองได้เลยว่าอาจจะเป็นคู่รักศักดิ์สิทธิ์นะคะ อะไรที่แบบนี่ไง Judgment ความจริงกำลังปรากฏค่ะ เทวดาเป่าแตรแล้วนะคะ จากนี้ไปนะคะ คุณจะได้ มีความสุขความสมหวัง เทวดาเป่าแตรตรงตำแหน่งสิบถ้วยนะคะ บอกเลยนะว่าหากคุณนะคะ มี อะไรที่ติดขัดเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว สิ่งที่คุณสงสัยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นขมุกขมัวค่ะ จากนี้นะคะ ฟ้าจะสว่างสดใสเนี่ยเปรียบดังฟ้าหลังฝนนี่เลยนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้งานใหม่ก็ได้ หรือว่าอาจจะได้เนื้อคู่คนรักที่เป็นผู้พิพากษา เป็นหมอ เป็นกู้ชีพกู้ภัยอะไรต่างๆ หากเป็นคนโสดจะได้เจอแฟนต่างชาติแน่นอนค่ะ หากเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ มีปัญหากันจะได้ปรับความเข้าใจนะคะ หลังจากนี้นะคะ ลงทุนอะไรก็จะมีกำไรนะคะ อืม ถ้าเป็นเรื่องการงานนะ เก้าดาบค่ะ เก้าดาบเป็นภาวะเครียดนะคะ เป็นภาวะนอนไม่หลับเนี่ย อาจจะมีคุณแต่ก่อนนะเนี่ยมันเป็นไพ่วนกลับมานะคะอ่ะถ้าถ้าชาวธาตุน้ำนะมีปัญหาเรื่องนี้นะคะ อาจจะเป็นไมเกรนนะ นอนไม่หลับเป็นแพนิคอะไรต่างๆ อาการจะดีขึ้นนะคะ อืม นี่เก้า เก้าดาบ เก้าถ้วย เห็นไหมว่าดีขึ้นจริงๆ คุณจะเหมือนเขาเรียกเทวดาเป่าแตรคือเพี้ยงหายไปเลยเป็นปิดทิ้งเลยนะคะ ตรงนี้นะก็อยากจะให้ชาวธาตุน้ำนะคะ พักผ่อนเยอะๆนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ร่างกายเนี่ยได้พักผ่อนบ้าง ไม่ต้องคิดมากนะคะ ไพ่เก้าถ้วยก็สื่อถึง แอล จี บี ที คิว พลัส ได้เหมือนกันนะ ตรงนี้หากคุณเครียดเรื่องการเงิน เรื่องเงินหมุน หมุนเงินไม่ทัน ติดขัดมีหนี้สิน หรือโดนแบบมีการ เขาเรียกว่าอะไร ลงทุนแล้วไม่มีกำไร คนยืมเงินไม่มาคืนอะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้คืน ถามว่าอาจจะไม่ทั้งหมด แต่คุณจะได้คืนนะคะ สิ่งที่ติดอยู่ อันนี้ขอนอกเรื่องความรักนิดนึง เพราะว่าขึ้นใบนี้ขึ้นมา เพราะไม่เกี่ยวกับความรัก เพราะความรักดีอยู่แล้วนะ ไพ่น่าจะบอกถึงเรื่องความเครียดที่เรื่องการเงิน การหมุนเงินจะดีขึ้นนะคะ หลังจากนี้จะดีขึ้นนะ ไม่ต้องเครียดเห็นไหมคะ ไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมาบอกว่าคุณนะคะ กับคน คนรักเนื้อคู่นะคะ อาจจะเคยให้อิสระกันมาครั้งหนึ่งนะคะ แต่จนแล้วจนรอดนะคะ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ไม่สามารถที่จะมาทดแทนนะคะ ไม่สามารถที่จะมายืนแทนที่คุณได้ หากคนในความสัมพันธ์นะคะ คนที่มีครอบครัว คนคนนั้นเคยทำให้คุณปวดหัวนอนไม่หลับคิดมาก ในเรื่องความที่เขารักอิสระนะ มีแฟนแต่ทำตัวโสด แล้วก็มีทางเลือกไปเรื่อย รับรองว่าหลังจากนี้นะคะ คนคนนี้เปลี่ยนนิสัยเลย เพราะว่าไพ่เจ็ดถ้วยเป็นไพ่แห่ง มีทางเลือกมากมาย มีความคิดมากมายในหัว มีแพลนที่จะทำนั่นทำนี่ แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักก็คืออาจจะมีตัวเลือกอะไรแบบนี้ แต่ตำแหน่งนี้เขาขึ้นมาตรงไพ่เดท แปลว่าอะไร จบหมดทุกอย่างค่ะ ตายสนิทนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ ไม่มี ไม่มีช้อยอะไรอื่นๆ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไม่มีแบบ แบบ แบบที่ไม่มี แต่คือเขาเลือกที่จะไม่มีเอง อืม คือเลือกที่จะหยุดตรงนี้ที่คุณคนเดียวเลยนะคะ แล้วก็บอกนะว่าถ้าใครที่ต้องการที่จะเริ่มธุรกิจใหม่ คนที่มีความคิดมากมายนะคะ ก็ให้ลอง ลองเริ่มดู คิดว่าน่าจะทำงานเกี่ยวกับ งานต่างประเทศอะไรแบบนี้น่าจะ work นะคะ หรือทำเกี่ยวกับการเยียวยารักษา เพราะว่าขึ้นตรงไพ่ Death อะเนาะ น่าจะดีนะคะ อืม นี่ไพ่สร้างเนื้อสร้างตัว การงานจากนี้จะเริ่มมั่นคงนะคะ ธุรกิจที่เคยขาดทุนก็จะดีขึ้น มีกำไรเข้ามานะคะ ทีนี้มีอย่างหนึ่งที่ไพ่อาจจะอยากเตือนนิดนึงว่าคุณอาจจะทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้คนรักเลยนะคะ หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยห่างกันไป เพราะว่าอาจจะมีเรื่องงานเรื่องเงินที่จะต้องไปไปเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัว อาจจะมีหนี้สินที่จะต้องเอ่อ หาเงินมาใช้อะไรแบบนี้นะคะ ก็จากนี้จะดีขึ้นนะคะ และไพ่ใต้สำรับไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ เป็นความพยายามการแข่งขันนะคะ อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าสำเร็จแน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ ก็ คุณกับคนรักอาจจะมีนิสัยที่ชอบจะเอาชนะกันน่ะนะคะ ชอบเอาชนะคะคานกันก็ยอมกันนิดๆหน่อยๆบ้างก็ดีนะ คนละครึ่งทางนะคะ ไพ่สามถ้วย เป็นไพ่วนกลับไพ่ Abundance ค่ะ เห็นไหม โอ้โห มีแต่ไพ่การวนกลับนะคะเนี่ยนะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนรักที่คุณรู้จักกันอยู่แล้ว เป็นคนที่เคยเจอกันมาก่อนแล้วนะ เป็นคนไกลก็ได้นะคะ มีโอกาสมากๆก็ดูตามบริบทนะว่าชาวธาตุน้ำที่รับชมอยู่เนี่ย สถานการณ์เป็นแบบไหน เพราะว่าเป็นคลิป ชาวธาตุน้ำโดยรวมเนาะ ถ้าเป็นดวงส่วนตัวก็จะสามารถบอกได้แบบชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ดูดวงส่วนตัวก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์มาก็แล้วกันเนาะ แต่ ตรงนี้บอกเลยนะคะว่าคุณมีโอกาสมากๆเลยที่จะได้ไปเฉลิมฉลอง มีจัดงานปาร์ตี้อะไรแบบนี้ค่ะ หรืออาจจะมีการมั่นหมายนะคะ มีการ จัดงานเลี้ยงเล็กๆนะคะ อาจจะได้เจอเพื่อนนะคะ บอกเลยนะว่าหลังจากนี้นะคะ คุณลงทุนอะไรไปเนี่ย จะได้กำไรได้เงินปันผล สิ่งที่คุณเคยทำมาต่างๆนี่นะคะ จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี อาจจะได้เฉลิมฉลองเรื่องธุรกิจที่กำลังมีกำไรดีเข้ามาก็ได้นะคะ แต่ไพ่การวนกลับสามเหรียญนี่คือดีมากๆเลย แล้วยังไงต่อเอ่ย โอ้โห Queen of Pentacles ค่ะ ราชินีเหรียญ จากนี้ไปนะคะ การเงินของคุณจะมั่งมั่นคงมากๆ แล้วคุณนะคะ อาจจะคบคุยอยู่กับชาวธาตุดินนะ มีชาวธาตุดิน ชาวธาตุน้ำด้วยกันเองก็มีนะคะ ทีนี้นะ จากนี้นะคะ คุณจะ เป็นราชินีเหรียญค่ะ มีความมั่นมั่นคงในตัวเองนะคะ ทั้งสภาวะจิตใจ สภาวะอารมณ์ รวมถึงเรื่องการเงินด้วย จะ stable มากขึ้นนะคะ โอ้โห ไพ่ขอความรักนะคะ คนรักของคุณนะคะ หากเขาเคยเป็นคนที่ดื้อนะ เป็น หากเขาเคยเป็นเด็กดื้อมาก่อนนะคะ เป็นแบบคนแบบเจ้าสำราญ บอกเลยนะคะว่าตอนนี้เขาลดอีโก้ลงมาแล้ว และเขาจะมาขอความรักจากคุณค่ะ ไพ่เด็กถ้วย เป็นไพ่การขอความรัก ไพ่การขอโอกาส ไพ่การ ขอความรักอีกครั้งได้ไหมนะคะ หรือว่าเป็นไพ่ยื่น ยื่นความ ยื่น ยื่น ยื่นการ ยื่นความรักให้อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อืม คนที่เคยบล็อกกันไป ปิดกั้นกันไป คนที่เงียบนิ่งกันไปนะคะ ก็นั่นแหละเป็นอะไรที่ ทำให้คุณอาจจะรู้สึกเสียใจอยู่ช่วงขณะหนึ่งนะคะ หรือที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะปิดกั้นคนคนนั้นนะคะ บอกว่าเขาเนี่ยอยากขอโอกาสจากคุณนะอ่ะเดี๋ยวเราขอไปเรื่องการงานนิดนึง หากคุณมีปัญหาเรื่องการงานนะบอกนะไพ่บอกว่าช่วงนี้นะคะ อย่าเพิ่งให้ใครยืมเงินและอย่าเซ็นค้ำประกันให้ใครนะคะ ทีนี้ ความรักที่คุณเคย อดทนกับกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ คนที่ไม่เปลี่ยน คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันจะทำยังไงคนคนนี้ดี คนที่ทำให้คุณปวดหัวนะคะ คนคนนี้นะ จะกลับมาแบบ transform เลย เป็นคนใหม่ของคุณเลย นี่ไง เห็นไหมคะ เขานะคะ กลายเป็นคนใหม่ที่เด็ดขาด แบบมั่นคงในตัวเองนะ แล้วก็ ไม่วอกแวกอีกแล้ว อืม ถ้าเป็นคนโสดนะคะ คุณมีพลังงานมากๆเลยที่จะได้เจอพ่อม่ายแม่ม่าย หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ และนี่แหละ จะมีการได้ move อืม มีโอกาสมากๆเลยนะคะที่หากเป็นคนโสดนะ อาจจะได้เดินทางไปหางานใหม่ หรือไปย้ายที่อยู่ใหม่นะคะ มีโอกาสมากๆว่า เป็น เป็นการ เดินทางอ่ะ มันเป็นการ move ออกไปนะคะ เพื่อที่จะอาจจะไปอยู่ต่างประเทศ ไปเริ่มต้นสร้างอาชีพใหม่ๆ มีโอกาสมากๆเลย และคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ บอกเลยว่าคนที่เคยเดินออกไปจากความสัมพันธ์ คนที่เคย โอ้โห ไพ่คู่ขึ้นมา คนที่เคยทิ้งคุณไปนะ เนี่ย เขาจะกลับมาง้อคุณ ที่เคยปิดกั้น ที่เคยทำให้คุณรู้สึกติดแงกไปไหนไม่ได้ นี่ค่ะ ไพ่ปิดเป็นคิงเหรียญ ไพ่เปิดเป็นควีนเหรียญ คุณทั้งคู่เป็นคู่กันนะคะ ไม่มีอะไรที่จะมาหยุดยั้งพลังงานคู่รักได้เลยนะคะ คนคนนี้จะวนกลับมาหาคุณค่ะ เขาจะมาเติมเต็มคุณ เนี่ยสายเปย์ด้วยนะ ฟ้าหลังฝนเลยค่ะ นะคะ เป็นคู่กัน คู่กันแล้วก็ต้องไม่แคล้วกันใช่ไหมล่ะนะคะ มีโอกาสมากๆนะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ คุณจะได้เดินทาง อืม คุณจะต้องออกเดินทางแล้วล่ะนะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะว่าแล้ว หลังจากนี้นะ หลังจากผ่านเรื่องอะไรที่มันขมุกขมัวไป ขอดูฟ้าหลังฝนของชาวธาตุน้ำหน่อยว่าจะ สุขสมหวังแบบ ขั้นไหนนะคะ แบบว่าขั้นสุดถึงไหนตอนไหนเนาะ อยากรู้จังเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะ ขอดูหน่อยนะว่าความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ หลังฟ้าหลังฝนนะ จะเป็นยังไงเอ่ยนะคะ ชึบ โอ้โห เดอะซัน ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับค่ะ ชาวธาตุน้ำรับไปเลยนะคะ คุณรับไหมคะ <laughs> รับก็โอเคพิมพ์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคะ รับไปเลย ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับจากนี้ไปคุณจะเห็นแต่ดวงตะวันที่สดใสเห็นไหมคะ มีดอกทานตะวันนะคะ มีพระอาทิตย์ก็คือเรามองว่า คุณอาจจะผ่านเรื่องราวที่ ต้องอดทนมามากอะเป็นเรื่องทั้งการเงิน ทั้งการงาน ทั้งความรักทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มันประเดประดังเข้ามาในช่วงปีสองปีที่ผ่านมา เข้าใจนะคะว่ามันเป็นความที่ อืม ช่วงหนึ่งของชีวิตใช่ไหมคะ มันก็มีกงล้อเนาะ ชีวิตขึ้นลงเป็นเรื่องปกติธรรมดาเลยนะคะ ทีนี้เรามองว่าชาวธาตุน้ำเนี่ยได้เติบโตขึ้นมากๆจากบทเรียนต่างๆที่ผ่านมานะคะ แล้วคุณเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆเนี่ยหมอขอให้กำลังใจเลย แบบรู้สึกว่าพูดแล้วขนลุกนะคะ คือรู้สึกว่าคือได้รับพลังงานชาวธาตุน้ำที่เป็นคนอดทนแล้วแบบ กว่าจะมาถึงวันเนี้ย วันที่เป็นฟ้าหลังฝนน่ะ วันที่เห็นสายรุ้งสดใส วันที่เห็น The Sun ของชีวิตนะคะ หลังจากดูคลิปนี้นะคะ เนี่ยบอกได้เลยนะ ชีวิตปีนี้แล้วต่อๆไปนะคะ ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ จะพบแต่ความสุขความสมหวังเงินทองคือแบบ คุณจะมีใช้ไม่ขาดมืออะนะคะ ทีเนี้ย แล้วเรื่องความรักนะ คนคนนั้นนะเขาจะส่งเสริมคุณทุกอย่างนะคะ หากเป็นคนโสด เนื้อคู่ของคุณนะคะ เขาอาจจะมีความที่เป็นเด็กร่าเริงสดใส อาจจะเป็นคนที่ภายนอกเนี่ย อายุเนี่ยเท่าไหร่ เอ่อ ไม่ ไม่สำคัญ แต่เขาจะมีความร่าเริงอยู่กับคุณแล้วคุณจะมีความสุขนะคะ อืม แล้วก็จะส่งเสริมคุณด้วย ไม่ว่าคุณอยากทำอะไร อยากเริ่มทำอะไรนะคะ คนคนนั้นจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดเลยนะคะ นี่ไงไพ่การสร้างครอบครัว สามเหรียญค่ะ หากเป็นคนโสดนะคะ มีคนแอบชอบคุณอยู่นะ บอกเลย แล้วมีโอกาสมากๆเลยนะคะ ที่คนคนนั้นนะคะ เขาจะมาสร้างครอบครัวใหม่กับคุณ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ก็เตรียมตัวนะคะ คนคนนั้นจะวนกลับมาหาคุณ ไพ่สามเหรียญคือยังไงก็เป็นการวนกลับ แล้วก็จะมาเติมเต็มเหมือนประมาณว่ามาเยียวยาดูแลครอบครัวใหม่อีกครั้งหนึ่ง เป็นการเริ่มต้นใหม่อะค่ะ ส่วนเรื่องการงานอะไรแบบนี้นะคะ คุณอาจจะได้เริ่มต้นการค้าขาย หากชาวธาตุน้ำมีความคิดที่อยากจะลงทุนทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายนะคะ เริ่มได้เลยดีนะคะ เป็นเรื่องดี เพราะว่าสามเหรียญเนี่ยมันเป็นการซื้อมาขายไปนะคะ กิจการจะเจริญรุ่งเรืองดี ไพ่ Temperance โห ชาวธาตุน้ำ ดวงความรักปีนี้นะคะ ทั้งเนื้อคู่ทั้งเรื่องงานเงินเนี่ยนะคะ คือแบบ ฉ่ำมากนะคะ คุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเนี่ยครั้งยิ่งใหญ่เนี่ย กำลังจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ไพ่ The Temperance เป็นอะไรที่คุณจะได้เหมือนพลิกเลยอะนะคะ อาจจะต้องโยกย้ายงาน ย้ายงานใหม่ เปลี่ยนที่ทำงานใหม่ อาจจะมาทำงานขายออนไลน์ก็ได้ แบบทำงานออนไลน์อะค่ะ เกี่ยวกับการค้าขายนะคะ แล้วก็ สถานะอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่มั่นคง เรื่องอะไรที่เคยขมุกขมัวทำให้คุณรู้สึกติดขัดนะคะ เห็นไหมคะ เทวดาเท เทออกแล้ว เทมาอยู่ในถ้วยใหม่ แปลว่าคุณนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต โดยที่โชคชะตาเป็นผู้กำหนด นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ อืม ดีมากเลยนะเนี่ย โอ้โห Queen of Cup ค่ะ เพราะอะไรคะ คุณคือ ราชินีแห่งถ้วยความมั่นคงในจิตใจและอารมณ์ เมื่อกี้เป็นราชินีเหรียญใช่ไหมคะ คือความมั่นคงทางทรัพย์สิน แต่ตรงนี้นะคะ ความรักของคุณหลังจากนี้นะ จะไม่มีการสั่นคลอนอีกแล้วนะคะ นะคะ แล้วก็ตัวคุณนะ ถ้าเป็นคนโสดเตรียมตัวเป็นแม่บ้านแม่เรือนได้เลยนะคะ แล้วก็ อืม หากใครที่ยังไม่ลืมคนรักเก่านะคะ บอกได้เลยว่าคนคนนั้นนะกลับมาหาคุณแน่ๆ แน่นอน และกลับมาดูแลดีมากกว่าเดิมด้วยนะคะ จริงๆไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคน เอ่อ มีคู่แล้วก็เถอะ ถ้าคนโสดคุณเคยมีแฟนเก่า คนคนนั้นแหละก็จะกลับมาหาคุณนะคะ แต่ถ้าแบบโสดสนิทเลยไม่มีแฟนเก่าเลยอ่ะ คุณก็จะได้ แฟนใหม่ได้ความสัมพันธ์ใหม่ที่ดูแลคุณดีมากๆ เหมือนคนที่รู้จักกันมาก่อน แบบดูแลคุณเหมือนคนในครอบครัวเลยอะค่ะ อืม โอ้โห Two of Cups ไพ่ความรักคือแบบโดดเด่น โดดเด่นมากๆนะคะ เขาคนนั้นรักคุณมากๆค่ะ ไม่เคยมีใครมาแทนคุณได้เลย ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีเรื่องของมือที่สามอะไรอีกต่อไป ไม่มีตัวเลือก ไม่มีทางเลือกอะไรทั้งสิ้นนะคะ คุณจะได้รับความรักจากคนที่รักคุณสุดหัวใจเนี่ยนะคะ คุณยืนหนึ่งเลยอะนะคะ โอ้โห ไพ่ Victory ชัยชนะขึ้นในตำแหน่ง The Sun อยากจะแบบตบมือให้นะคะ เสียดายนะ เพราะว่าหมอไม่ได้อยู่ธาตุน้ำด้วย แต่ไม่เป็นไร ไพ่ดีมากๆ เราดีใจด้วยมากๆเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำ จากนี้ต่อไปทำอะไรคุณจะประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะ เป็นไพ่ Victory ความสำเร็จได้เริ่มต้นใหม่ มีโอกาสถ้าคนโสดนะ ได้แต่งงานสละโสดแน่นอนนะคะ ความรักนะคะก็จะเป็นไปอย่างราบรื่น ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ ถึงไม่หวือหวาแต่มั่นคงมากๆเลย การเงินก็จะดีมากด้วยนะคะเนี่ย เป็นไพ่แห่งชัยชนะ คุณมาถึงจุดที่ชีวิตประสบความสำเร็จแล้ว คุณผ่านมรสุมต่างๆนานามาจนถึงวันที่คุณแบบเหมือนได้ได้ยก ไม้เท้าขึ้น เฉลิมฉลองชัยชนะแล้วอะค่ะนะคะ โอ้โห ไพ่แต่งงานเกิดขึ้น ดี ทำไมดีขนาดนี้คะ ชาวธาตุน้ำ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นสร้างครอบครัวใช่ไหมคะ และไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความรักที่มั่นคง คุณที่เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน สามีภรรยาที่เคยมีปัญหากันจะได้วนกลับมาแล้วครอบครัวจะมา อบอุ่นสดใสอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ จับมือกันแบบ ชัยโย ในที่สุดก็ผ่านอุปสรรคไปได้ การเงินมั่นคง การงานสำเร็จ ส่วนคนที่โสดนะคะ เตรียมตัวเลยนะคะ ขัดนิ้วนางข้าง ข้างซ้าย รอเลย คนคนนี้นะคะ เขาหมายมั่นปั้นมือเอาไว้ คุณนั่นแหละ ต้องเป็นคุณเท่านั้น ไม่ต้องไปมองใครนะคะ มาเลยค่ะ อุปสรรคแค่ไหนพวกคุณฟันฝ่ากันมาจนถึงวันนี้ คุณได้รับชัยชนะแล้ว ถามว่าที่ผ่านมาเหนื่อยหน่อย แต่จะสำเร็จแน่ๆนะคะ สำเร็จแน่นอน อืม ชวบนี่ไงคะ เพราะอะไรคุณนะคะ จากนี้ จะทำงานหนักมากขึ้น แต่ถามว่า ก็ดี เพราะมันเอ่อจะอาจจะได้ช่วยเรื่อง งานที่กำลังจะเริ่มทำนี่ไงใช่ไหมคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ช่างพูดมีเซนส์นะคะ มีเซนส์มีสัมผัสด้วยนะ จริงๆคุณก็เหมือนรู้รู้ตัวอยู่บ้างแล้วนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีลางสังหรณ์นะคะ จากนี้เนี่ย คุณจะเป็นคนที่มั่นคงทั้งเรื่องการเงินนะคะ ทั้งเรื่องความรู้สึกและเรื่องการงาน ไพ่ราชินีเนี่ยขึ้นมาถึงสามราชินี โอ้โห สุดยอดมากๆ ถ้าขึ้นมาครบสี่ราชินีก็คือเป็น The Empress เลย เป็น Mother of Earth แม่ของแม่ของโลกนี่ <laughs> แม่ของจักรวาลเลย โอ้โห โอ้ยไพ่ Two of Cups ขึ้นกับสิบถ้วย ดี ดีมาก ชีวิตดีดี <laughs> ดีมากๆ สุดๆไปเลยค่ะ ชาวธาตุน้ำ อยากจะมอบ เอ่อ เหรียญรางวัลให้เลย <laughs> ดีมากๆนะคะ ชีวิตรักของคุณนะ รับรองว่า มีความสุขสมหวังทุกประการทุกสิ่งทุกอย่าง มีความมั่นคง มีบ้าน มีลูก มีคนรักที่ใส่ใจดูแลเอาใจใส่นะคะ โอ้ ดีมากๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอไพ่ Romance Angel นะคะ บอกความสัมพันธ์หน่อยนะ ลักษณะเนื้อคู่แบบละเอียดชาวธาตุน้ำ ความรักชาวธาตุน้ำนะคะ จะอย่างไรเอ่ย ชาวธาตุน้ำของเรา ชุบ อืม Calling in your soulmate เป็นคนที่คุณเคยไปร้องขออธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมนะคะ เทวดาบอกว่า คำอธิษฐานของคุณได้รับการตอบรับแล้ว นี่อาจจะเป็น ไพ่สำหรับคนโสดก็ได้ คนที่เคยไปร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้นะคะ คนคนนั้นเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานมาให้คุณแล้วนะคะ คุณได้แล้ว อุ๊ย separation ที่ผ่านมาค่ะ เป็นช่วงที่พวกคุณแยกจากกันเพื่ออะไร เพื่อให้ไปเรียนรู้ว่าสิ่งไหนควรที่จะรักษาไว้นะคะ สิ่งไหนที่จะดีที่สุด อันนี้ไพ่อาจจะบอก เอ่อ คนที่มาส่องชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ และโอ้ว้าว อุ๊ย sorry past life relationship ค่ะ โอ้ ชาวธาตุน้ำ ก็คู่ของคุณน่ะ เป็นคนรักในอดีตชาติไงนะคะ ยังไงก็ห่างกันไม่ได้ จากกันไม่ได้ เป็นคู่กันมา เป็นครอบครัวกันมา จากนี้ชีวิตคุณจะสุขสมหวัง พวกคุณผ่านด่านแล้ว เขามาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาจากคำอธิษฐานของคุณสองคนที่เคยมีผูกพันกันมาเนิ่นนาน เป็นด้ายแดง เกี่ยวกระวัดกันตั้งแต่ชาติภพปางก่อน สุดท้ายแล้วค่ะ ความแตกต่างก็ทำให้คุณแยกจากกัน และถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องมารียูเนียนกัน ส่วนสำหรับคนโสดนะคะ นี่แหละ คนที่คุณจะเข้ามาในชีวิตคุณ คนที่จะวนกลับมานะคะ ถ้าคุณไม่เคยมีคนเก่านะ คนนี้เป็นคู่รักในอดีตชาติของคุณ เขาตามหาคุณจนเจอแล้วนะคะ เขาเจอคุณแล้ว แล้วเขาจะปล่อยคุณไปได้ยังไงล่ะ เนี่ยเห็นไหม worth waiting for มันคุ้มค่าที่จะรอคอย เวลาอันศักดิ์สิทธิ์กำลังทำงานในความรักของคุณ และไพ่ใต้สำรับ Give your relationship a chance นะคะ ให้โอกาสกับคนรักความรักของคุณอีกสักครั้งนะคะ โอ้โห อยากเห็นแบบขออีกสักใบหนึ่งได้ไหมอ่ะ ขออีกสักใบหนึ่งให้ชาวธาตุน้ำเนี่ย Playfulness ค่ะ จากนี้นะคะ ชีวิตของคุณนะคะ จะราบรื่นแล้วก็ไพ่บอกว่าให้คุณปล่อยจิตวิญญาณ ให้ความอ่อนเยาว์ค่ะ ความเป็นเด็กในตัวคุณนะคะ ได้เปล่งประกายออกมานะคะ จากนี้ไปนะคะ ชีวิตคุณนะ จะเหมือนได้เล่นสนุกเหมือนเป็นเด็กอ่ะ คุณจะไม่มีเรื่องอะไรให้คุณคิดมากอีกแล้วนะคะ กับคนรักของคุณก็จะจับมือเคียงข้างกันไป เดี๋ยวเรามาขอสิบข้อความจากคนคนนั้นถึงคุณหน่อยดีกว่านะคะ ขอสิบข้อความจากเนื้อคู่ คนรักในอดีตชาติ คนรักของชาวธาตุน้ำนะคะ คุณมีอะไรอยากบอกกับเธอนะคะ คนรักของชาวธาตุน้ำ I hide behind the material thing ฉันตามส่องตามดูเธออยู่นะ อืม I wonder if you are happy without me เขาถามว่าฉันสงสัยว่าคุณมีความสุขไหมตอนที่ไม่มีฉัน เพราะฉันน่ะหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยนะคะ ฉันยังจำได้ทุกๆรายละเอียดเกี่ยวกับวันนั้นของเรา และเวลามีคนมาถามถึงคุณ ฉันก็ไม่อยากจะตอบโต้อะไรนะคะ I hide who I really am from you ฉันซ่อนตัวตนที่แท้จริงจากคุณ และชึบ Find out the truth crush me การค้นหาความจริงทำให้ฉันใจสลาย เอ้าอืม So many things remind me of you มีหลายสิ่งหลายอย่างยังย้ำเตือนฉันเกี่ยวกับคุณ โอโอ นี่แหละค่ะ นะคะ คนดีคนเดิมของคุณ คนที่รักคุณ เอ๊ะดูเขาเหมือนจะย้อนแย้งยังไงแปลกๆนะ เนี่ย หลบซ่อนตัวตนที่แท้จริงอาจจะรักคุณแต่ประมาณว่าปากก็พูดอีกอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามสืบตามส่องดูคุณอยู่ มีการน้อยใจถามด้วยนะว่า มีความสุขไหมตอนที่ไม่มีฉันน่ะ โอ้โห นะคะ โอเค แล้วทีนี้ อืม เราจะยังไงต่อดี เพราะไพ่มันดีมากๆเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำตรงนี้นะคะ เป็นดวงธาตุน้ำนั่นแหละ แต่ว่าเป็นโดยรวมนะคะ เพราะว่ามีทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่ คนที่สถานะไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้นะคะ เป็นพลังงานโดยรวม หากคุณนะคะ อยู่ธาตุน้ำเนาะ มีกรกฎพิจิกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาหรือราศี อยากจะเช็คดวงส่วนตัวกับความรักนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์เข้ามาได้ เราจะทำเป็นคลิปแบบนี้นะ ส่งให้คุณนะคะ ภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะ ไม่ต้องรอคิว ทำตามขั้นตอนเรียบร้อยในระบบก็รอได้เลย ภายในหนึ่งชั่วโมงคุณก็จะได้คลิปแบบนี้เป็นของคุณเองเลย ไม่ต้องตั้งคำถามใดๆ ก็ส่งชื่อคุณ ชื่อคนที่คุณรักนะคะ วันเดือนปีเกิดมา หากเป็นคนที่คุณเพิ่งพบเจอนะคะ ไม่รู้จักชื่อเขา ไม่รู้จัก ถ้าไม่รู้จักอะไรสักอย่างหนึ่งก็ใช้รูปภาพก็ได้ แต่ถ้ารู้แค่วันเดือนปีเกิดก็ใช้ได้ รู้แค่ชื่อ ก็ใช้ชื่อกับรูปภาพอะไรแบบนี้ได้ เพราะว่าเราก็จะเรียกเป็นพลังงานของคุณกับคนในความสัมพันธ์นะคะ ก็ดูได้เลยนะ แล้วก็เวลาถ้าอยากทราบว่าเป็นคู่แท้หรือเปล่า เป็น twin flame หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่ก็จะบอกเหมือนกัน ถ้าดูเป็นแบบ full option ก็จะบอกได้นะคะ หรือว่าใครอยากดูเป็นดูดวงส่วนตัว เป็นคำถามต่อคำถามก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ ขอแนะนำชาวธาตุน้ำหน่อยเพราะว่ารักดีๆเหลือเกินนะคะ หากสนใจนะคะ เอ่อ เครื่องรางนะคะ กำไล twin flame นะคะ อย่างที่ใส่อยู่แบบนี้นะ ก็สามารถสั่งกันได้เลยนะคะ เป็นเซตแบบนี้กล่องนี้เลยนะคะ ได้ไปเลยทั้งหมดนี้ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ช่วยดึงดูดรักที่ดีนะคะ ความมั่งคั่งทั้งการเงินแล้วก็ความปรารถนาต่างๆนะคะ มันเป็นเครื่องรางที่ทำให้เย็นใจด้วย ตรงนี้นะคะทำผ่านพิธีมาแล้วนะ เอ่อ ตรงนี้เราไปไหว้กับ พระพิฆเนศนะคะ พระแม่ลักษมี พระแม่อุมา แล้วก็ตรงนี้เป็นแผ่นเครื่องรางเหมือนกันนะคะ จากฮ่องกงวัดแชกงหมิวนะคะ ตรงนี้ก็พัดสิ่งไม่ดีออกไปนะคะ แล้วก็มีพัดสิ่งที่ดีเข้ามานะคะ เป็นแผ่นทองนะคะ ผ่านพิธีแล้วเช่นกัน สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีทั่วประเทศเช่นกันนะ กำไลก็ส่งฟรีนะคะ เครื่องรางก็ส่งฟรี โอเค ทั้งดูดวงส่วนตัวแล้วก็หากอยากสั่งเครื่องรางอะไรแบบนี้เสริมความรักเสริมดวง เสริมเรื่องการเงินอะไรอย่างนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ชาวธาตุน้ำก็คงไม่ต้องอวยพรอะไรเพราะว่ารักดีอยู่แล้วมากๆเลยนะคะ เนี่ยจะได้ มีความรักที่สุขสมหวังค่ะ ชีวิตสมหวังทุกอย่างเลยนะ โอเค ชาวธาตุน้ำเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอให้สมหวังทุกประการตามหน้าไพ่แบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ ชาวธาตุน้ำ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ